สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มา วัดทำบุญเหมือนเดิม วันนี้อยู่ที่วัด พระธาตุสุโธน อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ เป็นวัดที่สวยงามมากนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูรอบๆนะครับ สวยงามมากเพื่อนๆเนี่ย ช่วงนี้ไม่ใช่เทศกาลคนไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นพระ ปางนอนองค์ใหญ่ จะมีสิงห์ สิงห์ตัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆ ในปากของสิงห์จะมีพระพุทธรูปด้วยนะครับ สังเกตดูดีๆ อันนี้จะเป็น สมเด็จ พระนเรศวร มหาราช กับสมเด็จพระเจ้าตากสิน ดูเพื่อนๆ โอ้เดินขึ้นมาสูงนะเพื่อนๆ ดู เหนื่อยเอาเรื่อง อยากจะบอกว่าสวยงามมากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ